ฟังพอดีเลยอ่านั่นไง โอเคสวัสดีค่ะ โอเค อ่าก็คือสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้โค้ชซูน่าก็มากับ อ่า
กรุงเทพครับ
สองหนุ่มใหญ่สมาชิก Top Up to Rich นะคะทั้งสองท่านเลยก็คือเพื่อความมั่นใจของบุคคลบางคนเขายังไม่เคยเข้ามาตรงนี้ว่าอ่ามีเขาทำอะไรกันก็เลยอยากจะบอกว่าให้ ฟังจากพี่สองคนว่าคิดยังไงเนาะก่อนที่จะเข้ามา โอเคเดี๋ยวเริ่มจากพี่ใหญ่ก่อนที่เข้ามาเนาะว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้ มีไปเจอกับอะไรมาบ้างประมาณเนี้ยถึงถึงอยากเข้ามาตรงนี้นะคะ
ก็มี เพื่อนแนะนำครับเพื่อนเดียวกันก็แนะนำ
อืม
เพราะว่า
พูดเสียงดังนิดนึงพี่ยังเด็กกัน
เพื่อนแนะนำว่ามาทำ บริษัทนี้เพราะว่าธุรกิจก็ สร้างรายได้
อื
อย่างยั่งยืนอะไรก็เลยอยากจะ
ม
เข้ามา ทำบ้างครับ
อืมแล้วตอนนี้คุณพี่สมัครหรือยังคะ
สมัครเรียบร้อยครับ
อ๋อไซส์อะไรเอ่ย
ไซส์ L
โอ้สุดยอดเลยเดือนละสี่ สี่แสนห้า
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มครับก็ได้สมาชิกสามสี่
โอ้เก่งอ่ะ เข้ามากี่วันได้ได้ได้สมาชิกสามสี่คน
ก็ ก็เป็นเดือนแล้วครับ
โอ้เดือนนี้ถือว่าเก่งแล้วนะคะเดือนนี้เก่งแล้วนะได้หลายบาทได้ทุนจะได้ทุนคืนแล้วนะได้ทุนคืนแล้วเนาะได้ทุนคืนแล้วนะ
ก็ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อก็ใช่เราต้องให้เวลากับตัวเองไม่ว่าจะเป็นอะไรความสำเร็จอะไรเราก็ต้องให้เวลากับตัวเราเองนะคะเพราะว่าต่อจะเป็นงานโรงงานเราก็ต้องหนึ่งเดือนใช่ไหมหนึ่งเดือนเราถึงจะได้รับเงินเดือนนะคะเราก็ต้องทำงานให้ครบสามสิบวันก่อนอันดับแรกเราก็ต้องมีเงินก้อนเงินก้อนในที่นี้ก็คือต้องซื้อกินซื้อใช้ก่อนที่เราจะได้รับเงินเดือนก็เป็นการลงทุนแต่ของเราลงทุนไม่เสียหลายหนึ่งเรายังได้โปรโมชั่นที่ถูกเนาะถูกแล้วก็ดีใช้ฟรีแต่หนูชอบที่หนึ่งก็คือ โทรฟรีโทรไม่อั้นหนูโทรอย่างเดียวก็คืออีกอย่างเราทำธุรกิจตรงนี้ด้วยเรา โทรฟรีได้ถือว่าสุดยอดอย่างหนูขายเสื้อผ้าออนไลน์ ไม่ได้โทรฟรีนะอินเทอร์เน็ตก็ของหนู โทรศัพท์ก็ของหนูเสื้อผ้าหนูก็ต้องไปซื้อมาส่งก็เป็นหนูส่ง สรุปแล้วอ่ะใครได้กำไรใครขาดทุนจะเป็นหนูมากกว่าที่ลงแรงเยอะมันจะเป็นแบบนี้แล้วตรงนี้งานของเราแต่ คือมันมันไม่ได้ขายของอะไรเลยไม่ได้จับอะไรเลยเนี่ยจับแค่โทรศัพท์เนี่ยวันๆจับแค่โทรศัพท์ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ถือว่าสุดยอดนะแต่เราต้องเปิดโอกาสเปิดเปิดความรู้เปิดใจกับความรู้ของเราว่าศึกษาก่อนนะเนาะศึกษาว่าเออมันคืออะไรให้มันชัดเจนก็เหมือนอย่างนักเรียนเขาก็ยังเรียนมาตั้งแต่เป็นเด็กๆจนจนจนจบอะปริญญากี่ปีเราถึงจะสามารถทำงานได้บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จเนาะเกี่ยวกับการทำงานแต่นี้อันนี้ถือว่าสุดยอดไวมากแค่ใช้เวลาแค่เดือนเดียวเนี่ยมียังมีสมาชิกขนาดนี้แล้วได้ทุนคืนแล้ว
ครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้นแถมโทรศัพท์ใช้อีกเป็นปี
ครับ
โอ้แล้วธุรกิจยังอยู่กับเราตลอดชีพนะพี่เนาะหนูว่าสุดยอดนะเอ้ขนาดคุณพี่ ตอนนี้คุณพี่อยู่ที่กทมหรือว่าอยู่
อยู่ ไม่ได้อยู่กรุงเทพเหมือนกัน
อยู่ที่กรุงเทพเนาะ ไม่ทราบว่าอ่ะแล้วคุณพี่ยังไม่ได้ถามเลยว่าชื่ออะไรเนาะแล้วตำแหน่งหน้าที่การงานที่ทำทุกวันเนี้ย
ครับผมเป็นข้าราชการบำนาญ
อ่า
ข้าราชการตำรวจบำนาญ
ข้าราชการบำนาญ ดีเลยเพราะว่าตรงเนี้ยเป็น เป็นรายได้ที่แบบมันสุดยอดนะก็คือมีแต่ระดับอ่ารุ่นรุ่นพี่อะเนาะมาเยอะมากเนี่ยเห็นไหมอย่างคือมองเห็นโอกาสถ้าเป็นรุ่นหลังๆหรือว่ารุ่นที่ยังวัยรุ่นอยู่เขาจะไม่ค่อยเห็นโอกาสตรงนี้ส่วนมากจะเป็น รุ่นใหญ่ๆที่มองเห็นโอกาสคือรู้ว่าสิ่งที่จะได้ส่วนมากเด็กๆก็จะคิดว่าเออไปดู มันมีงานเรื่อยๆแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเงินก้อนได้เงิน ได้เงินแบบ real time เลยนะได้แบบ อัตโนมัติของมันนะเนาะมันจะเข้ามาเหมือนเรามีเงินทำงานมีงานทำเงิน แบบนี้ อ่าโอเคเดี๋ยวไปคุณพี่ท่านต่อไปนะคะอันนี้เพิ่งเจอเจอได้กี่ครั้งสามสี่ครั้ง
สี่ครั้งครั้งนี้ที่ห้าครับ
สี่ครั้ง โอเคเดี๋ยวคุณพี่จะเดี๋ยวแนะนำตัวเลยนะคะแนะนำว่าเออ
ผมสุบัวแซ่งูนะครับมาจากปทุมธานีนะครับ มาได้รับการแนะนำจากน้องชายที่อยู่ชลบุรีนะครับ
อ่า
แนะนำว่า จะได้ใช้โทรศัพท์โทร
อืม
แพ็กเกจดีๆโทรฟรีทุกเครือข่าย
อืม
ก็สนใจก็เข้ามา
นี่ไงที่มันจะ
เข้ามาก็
มีความ
เห็นพี่ๆเขา มาทำกันเยอะ น้องชายก็พูดถึง ความเป็นไปได้ทางด้านธุรกิจ
โอ้แบบนั้น
ก็เลยน้องชายก็เลยชวนสมัครก็เลยสมัครเข้ามา
ไม่เป็นไร
อยู่กับรุ่นพี่ๆเขา ตอนนี้ก็กำลังมาเรียนรู้ครับ ยังไม่เก่ง
แล้วก่อนที่จะมา มีใครแนะนำมาบ้างคะหรือว่า <laughs> มีใครเป็น
แต่น้องน้องชายคนเดียวครับที่แนะนำแล้วก็คุยอะไรกันหลายๆอย่าง
ค่ะ
ที่ว่า เอ่อโทรประหยัด
ค่ะ
โทรฟรีเน็ตแรง
อ่า
เน็ตก็ฟรี
อ่า
ประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะไม่มีงานทำ
ค่ะแล้วมาที่นี่ได้ขายของไหมคะมีของให้ขายไหม
ไม่มีครับ
ได้สต็อกสินค้าไหม
โทรศัพท์ไม่มีครับ
<laughs> ไม่มีใครขายของนะถ้าขายของจริงคงไม่มีใครอยากจะเข้ามาทำจริงๆนะมันเป็นเรื่องขายของแต่นี่มันเป็นธุรกิจที่ทุกคนต่างต้องใช้ก็คือมันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเครือข่ายเป็นพวกสัญญาณโทรศัพท์เนาะ ใครๆก็ต้องใช้อยู่แล้วโทรศัพท์ต้องกินต้องใช้อยู่แล้วอืมก็เลยเป็นการประหยัดนะถ้าใครได้ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยดูคุณ พี่สองท่านนี้เป็นตัวอย่างนะคะ บอกเลยว่ามันสุดยอดจริงๆ จะเป็นรุ่นไหนอายุเท่าไหร่คือเราทำได้ถ้าเรามองเห็นโอกาสสำหรับคนที่ยังมองไม่เห็นโอกาส ทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวโค้ชซูน่าจะปักลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูได้เรียนรู้ก่อนไม่เป็นไรค่ะ ศึกษาไว้ไม่เสียหลาย ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งคุณอาจจะหลงรักหรือว่าเปิดใจมาทำก็ได้ แต่ตอนนั้นคุณจะเก่งแล้วด้วย เพราะว่าคุณมีโอกาสที่ศึกษาก่อน เพราะพวกเราจะเป็น รุ่นแรกเอาเป็นเฟสที่สองอาจจะเป็นรุ่นแรกที่ส่งต่อ อยากอยากบอกต่อให้ทุกคนที่อยากเข้ามา ก็เหมือนเราอยากให้คนอื่นเขามีรายได้เหมือนเราเหมือนอย่างที่บอสบอกเนาะว่าเราเป็นคนส่งต่อบุญอีกครั้งหนึ่งแบบเนี้ย ให้เขามามี ประหยัดค่าใช้จ่ายลดลดลด ลดค่าใช้จ่าย แถมมีรายได้แบบเนี้ย มันเป็นงานที่สบายทำง่ายนะหนูว่าแต่ต้องให้เวลากับเขาเนาะแต่ต้องให้เวลากับกับงานกับกับเราด้วย อ่า แต่ทุกคนที่เข้ามาไม่เกินเดือนนะประสบความสำเร็จอย่างโค้ชซูเจินเนาะพี่โค้ชพี่ซูเจิน อันนั้นแค่หกเดือนตอนนี้เดือนละแสนติดต่อกันหกเดือนแล้วทุกคนเดือนละแสนนะไม่ใช่พูดเล่นๆนะเดือนละแสน ก็คือมันสุดยอดอ่ะอยากบอกฝากทุกคนไว้ที่ยังไม่กล้าตัดสินใจก็คือเข้ามาศึกษาข้อมูลก่อนได้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ชวนนะ เงินลอยอยู่ในอากาศมีเราทุกคนที่เนี่ยที่สามารถคว้าลงมาได้ แต่ถ้าใครทุกคนที่เข้ามาเหมือนเราก็จะคว้ามาได้เหมือนกันทุกคนเนาะวันนี้ฝากไว้ให้คิดเท่านี้นะคะเผื่อทุกคนสนใจอยากฟังว่าทำอะไรกันอยู่เนี่ย อย่างคุณพี่สองคน <laughs> ฝากคุณพี่สองคนมาเปิดใจโอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบาย <laughs> อ่า